ดื่มกาแฟแล้วก็หิวสิ เดี๋ยววันนี้หิวพี่น้อง เดี๋ยวหาของกินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมากิน แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไปหาของมากิน มาแล้ว อึ๊บ เอากาแฟไปใส่นอกบ้านนี่ กาแฟไปนี่ กาแฟอยู่นี่ก็แล้วกันนะครับ อันนี้กาแฟ มีอะไรกินนะครับ หิวซะแล้ว ว้าว ผัก เห็นผักไหม เห็นผักไหมครับ ผักเห็นไหม นี่ มีชะอมยอดใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ มีแคบหมู มีมะเขือ มีทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับ เดี๋ยวต้องเทออก <laughs> อันนี้ทำไม่เป็น ครั้งก่อนเห็นแล้วนะว่าถ้าตำส้มตำผมเป็นยังไง ฉะนั้นเราต้องเอาแบบนี้ฮะ จัดไป ตำทะเล เราหาตำกินเองไม่ได้ครับ ต้องไปซื้อนะฮะ แบบนี้เลยครับ นะ เบิ่งพี่น้อง ตำเรียบร้อยแล้ว เป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวสิกินแล้วบัดนี้ มาครับพี่น้อง กินบัดนี้ นี่ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้นะครับ ไปซื้อมาแล้ว อุ้ย กุ้งตัวใหญ่พร้อม เอากิน โอ้ เป็นตาเผ็ดพร้อมพี่น้อง บักพริก <laughs> ให้ก็ตำกินเองหลายอยู่ <laughs> ให้ก็ตำกินเองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหน้าไปซื้อเขาดีกว่าเนาะ ดีบ่ ชะอมยอดยังไง เดี๋ยวหน้าไปซื้อเขาดีกว่า อีกจะคำเนาะ ใครก็ตำเอง เขาเอิ้นว่าตำทะเลพี่น้อง แซ่บอีหลี